สวัสดีค่ะ ชื่อวรรณรวีสุขสำราญ เป็นเบาหวานมาเมื่ออายุ สามสิบ กว่า ได้เข้ารับการรักษาจากคุณหมอ รับประทานยาหลายเม็ดมากแต่ละมื้อ ทำให้เป็นกังวลว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับไต และเป็นโรคอื่นแทรกซ้อนเกี่ยวกับการที่เป็นโรคเบาหวาน ในเวลากลางคืนก็จะลุกขึ้นปัสสาวะบ่อยหลายครั้ง ทำให้ไม่ได้หลับได้นอน สุขภาพก็อ่อนแอ อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งได้พบเจออาหารเสริมชนิดนี้ ได้ซื้อมารับประทาน รับประทานเช้าละหนึ่งซอง ก่อนอาหารเช้า รับประทานมาเป็นเวลา สิบ ปี ไปเข้ารับการรักษากับคุณหมอพบแพทย์ คุณหมอบอกว่าเป็นเบาหวานปกติค่ะ ไม่มีโรคแทรกซ้อน ไม่มีโรคไต ทำให้ร่างกายเราสุขภาพแข็งแรง ตอนกลางคืนก็ไม่ลุกขึ้นปัสสาวะบ่อยเหมือนเคย ทำให้เรามีความสุข จึงขอขอบคุณอาหารเสริมชนิดนี้มากนะคะ ที่ทำให้เราดำรงชีวิตอย่างมีความสุข อยู่อย่างมีความสุขทุกวันนี้จนกระทั่งอายุ หกสิบสอง ปีแล้วค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.